If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า โทมิลุ้นคัมแบ็กบทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเกมเปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ด มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้ ความพร้อมล่าสุดของทีม ทุกคนสบายดี มีข้อสงสัยคือโทมิยังไม่พร้อมเต็มที่นัก แต่เขาได้ลงซ้อมกับเราในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ดังนั้นเขาสามารถลงเล่นได้ และเราสามารถใช้งานเขาได้ เราทราบกันว่ากาบี้โดนใบแดงในเกมกับวูฟและจะติดโทษแบน ส่วนคนที่เหลือพร้อมลงสนาม แบรนเลโน่ฟื้นจากอาการติดเชื้อ เขาสบายดี เขาฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีแล้ว และฝึกซ้อมกับทีมในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ดังนั้นเขาพร้อมที่จะลงเล่นได้ พายุถล่มลอนดอนส่งผลกระทบกับการเตรียมทีมหรือไม่ ใช่เลย เราต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบการซ้อม ลมแรงเกินไปกับสิ่งที่เราต้องการทำ เราต้องมีการปรับตัว และมีบางส่วนต้องเข้ามาซ้อมด้านใน และบางส่วนก็อยู่ด้านนอก เรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ได้มีการพูดคุยกับคณะกรรมการผู้ตัดสินแล้วหรือยังเกี่ยวกับใบแดงของมาร์ติเนลลี่ ยังเลย แต่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แต่อันที่จริงเราได้เขียนรายงานเกี่ยวกับความคิดเห็น และต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับการตัดสิน สถิติคลีนชีตของอาร์เซนอลในซีซั่นนี้สำหรับทีมที่ดีที่สุดในลีกยุโรป และทีมที่ผ่านไปเล่นแชมเปี้ยนลีก มันเป็นเรื่องที่ต่อรองไม่ได้ จะต้องทำให้คู่แข่งเจองานยากที่จะยิงประตูใส่คุณ และคุณสามารถสร้างสิ่งอื่นจากรากฐานตรงนั้นได้ การสร้างสรรค์และเกมรุกของเราพัฒนาขึ้น และยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องพัฒนา ประสิทธิภาพในการยิงประตูที่ต้องพัฒนาขึ้น โอกาสในการจบอันดับในท็อปโฟร์ดูกันไปทีละเกม เราต้องชนะในเกมวันพรุ่งนี้ และเราจะขยับเข้าใกล้เป้าหมายเข้าไปอีกนิด มันเป็นเรื่องจริงที่เรามีเกมในมือ และยังมีเส้นทางอีกยาวไกล และมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นได้ หลายอย่างสามารถพลิกผันได้ และเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับบริบทต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะมีหลายทีมที่มีเอี่ยวในการแย่งท็อปโฟร์เธียรี่ อองรีบอกว่าปืนใหญ่ถือว่าล้มเหลว ถ้าไม่จบในอันดับท็อปโฟร์ผมไม่ทราบ ผมไม่ได้อ่านสิ่งที่เขาพูด ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้ที่ต้องการ พรุ่งนี้เป้าหมายของเราคือการเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และชนะในเกม นั่นคือเป้าหมาย การแพ้เบรนท์ฟอร์ดในเกมนัดเปิดซีซั่น เรารู้ว่ามันยากกับเกมนัดเปิดสนาม และยิ่งมีความยากขึ้นไปอีกกับจำนวนผู้เล่นที่เราขาดไปในเวลานั้น และต้องเจอกับทีมน้องใหม่ ซึ่งทำผลงานได้เป็นอย่างดี ผมไม่ได้ประหลาดใจอะไร เพราะผมรู้ว่ามันจะเป็นเรื่องยาก พวกเราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ง่ายในการต้องเจอกับพวกเขา เราไม่ใช่ทีมเดียวที่มีปัญหาในการเจอกับพวกเขา ปืนใหญ่อาร์เซนอลมาไกลแค่ไหน นับตั้งแต่เกมนัดเปิดซีซั่น เราแสดงให้เห็นในวันพรุ่งนี้ว่าเราเป็นทีมที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ เราได้เล่นในบ้าน และเรารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรกับช่วงเวลานี้ของซีซั่น เราต้องเล่นให้ดีและชนะในเกม การกลับมาลงสนามได้อีกครั้งของคริสเตียน อีริกเซนมันยอดเยี่ยมที่ได้เห็นเขากลับมา ผมจำได้ว่าผมอยู่ที่ไหนเมื่อเกิดเหตุการณ์กับเขา และปฏิกิริยาของคุณที่แสดงออกมามันแย่มาก มันเป็นข่าวดีขอบคุณทีมแพทย์เป็นอันดับแรกที่รักษาชีวิตของเขาในวันนั้น และผมไม่สามารถจินตนาการว่ามันมีความหมายกับครอบครัวของเขาแค่ไหน แต่ผมมั่นใจว่าพวกเขาต้องกังวล การที่เขากลับมาได้นับเป็นข่าวที่ดีมากๆ เขาเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกนี้ ตอนนี้เขามีโอกาสที่จะกลับมาและลงเล่น เห็นใจกาเบรียลถูกมองข้ามเกินไป สื่อแฟนปืนใหญ่ยกย่องฝีเท้ากาเบรียลเหนือกว่าแม็กไกวด้วยซ้ำไป สื่อ LT Arsenal สื่อแฟนบอลอาร์เซนอลในประเทศอังกฤษชื่อดัง โพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดเกี่ยวกับกาเบรียลมาเกาเยส กองหลังทีมชาติบราซิลวัย 24 ปี ซึ่งมักถูกมองข้ามเป็นประจำจากสื่อบรรดาประเทศอังกฤษ และแฟนบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งที่มีฝีเท้าอยู่ในระดับท็อป ไม่รู้ว่าใครอยากได้ยินเรื่องนี้ไหม แต่กาเบรียลมาเกาเยส เป็นกองหลังที่ดีกว่าแฮร์รี่แม็กไกวจริงๆ เขาแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ภายใต้สถานการณ์ที่โดดเดี่ยวและคับขันเขาทำได้ดี ต่างจากแฮร์รี่แม็กไกวที่ไม่สามารถรับมือลากาเซตแบบ1ต่อ1ได้เลยด้วยซ้ำตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา และทุกครั้งที่ไม่มีผู้เล่นคอยประคองเขา เขาจะดูอึดอัดมากอยู่เสมอในการเล่นเกมรับ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน มิเกลอาซิสโพสต์กลับบ้าน สื่อใกล้ชิดยืนยัน เตรียมขึ้นชุดใหญ่เต็มตัว มิเกลอาซิสกองกลางอังกฤษวัย 19 ปี โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาล่าสุด เป็นภาพระหว่างการฝึกซ้อมร่วมกับรุ่นพี่บนทีมชุดใหญ่ หลังจากเขาเพิ่งจะกลับมาจากการยืมตัวที่พอร์ตสมัธพร้อมระบุข้อความว่ากลับบ้านอาร์เซนอล โดยทางด้านสื่อจอร์ดเบิร์ดแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลรายงานล่าสุดว่ามิเกลอาซิสเป็นผู้เล่นในทีมU23 ที่ยังคงซ้อมอยู่กับทีมชุดใหญ่ ฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่อาจการันตีได้ว่ามิเกลอาซิสคือส่วนหนึ่งในทีมชุดใหญ่ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย กำแพงหินบราซิล จากกองหลังดาวรุ่งสู่แกนนำเกมรับอาร์เซนอล มาเกาเยสเผยทำงานหนักทุกวัน เพื่อพาตัวเองก้าวสู่แข้งระดับท็อป กาเบรียลมาเกาเยส กองหลังทีมชาติบราซิลวัย 24 ปี ให้สัมภาษณ์ถึงเบื้องหลังผลงานยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ของเขากับอาร์เซนอลจนทำให้เขาก้าวขึ้นทีมชาติชุดใหญ่บราซิลเป็นที่เรียบร้อย และลุ้นมีชื่อไปลุยฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ ทุกๆวันผมทำงานหนักมาก เพื่อที่จะพัฒนาคุณลักษณะทางกายภาพของผมให้ดีขึ้น และพัฒนาความสามารถทางเทคนิคของผมอยู่เสมอๆ เพราะผมมีความคิดว่าสิ่งที่ยากกว่าการไปถึงระดับสูงสุด คือการอยู่ที่นั่นระดับสูงสุดให้ยาวนานที่สุด ย้อนไปเมื่อปี 2020 หลายคนตั้งคำถามว่าเด็กคนนี้ตอนนั้นอายุ 22 ปี จะคุ้มค่าตัว 23 ล้านปอนด์ไม่รวมโบนัสที่จ่ายไปไหม เพราะแทบไม่เคยได้ยินชื่อเลย เวลาผ่านไปเพียง 2 ปี เขากลายเป็นหัวใจสำคัญแนวรับอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อย ปืนใหญ่หวังล้างตาจัดสมิธโรและซาก้าลงซัดรับเบรนท์ฟอร์ด ปืนใหญ่หวังแก้แค้นเดอะบีหลังสตาร์ทซีซั่นด้วยความพ่ายแพ้ เกมนี้แม้จะไร้ชื่อกาเบรียลมาติเนลลี่ที่ติดโทษแบน แต่พร้อมใช้บูคาโยซาก้า มาตินโอเดการ์ดและเอมิลสมิธโรปั้นเกม รับมือเบรนท์ฟอร์ด เพื่อลุ้น 3 แต้มหวังขึ้นท็อปโฟร์หากคุณคอนสะดุดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 22 นาฬิกาสนามเอมิเรตสเตเดียม มิเกลอาร์เตต้ากุนซือไอ้ปืนใหญ่ พาทีมชนะวูฟถึงถิ่น 1-0 ในนัดล่าสุด หลังจากไม่ชนะใครมานานทำให้กลับเข้าสู่เส้นทางการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์เต็มตัวอีกครั้ง โดยอาร์เซนอลได้พักมา1 week เต็มๆ หลังคิวดวลกับเชลซีโดนเลื่อนไป เนื่องจากสิงห์บลูฟาดแข้งสโมสรโลกทำให้เกมนี้พร้อมสุด ทาเคเฮโร่ โทมิยาสึปราการหลังทีมชาติญี่ปุ่นที่เจ็บน่อง ก็ยังไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้เช่นกัน รวมถึงโกอย่างแบรเลโนที่พ้นกักตัวจากเชื้อระบาด ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องความฟิตด้วย ด้านกาเบรียลมาติเนลลี่ที่โดนไล่ออกในโมลินิวกลาว จะติดโทษแบน1เกม ลงเล่นเกมนี้ไม่ได้ทว่ายังมีเอมิลสมิธโรลงปั้นเกม ร่วมกับบูคาโยซาก้าและมาตินโอเดการ์ดโดยมีอเลซองเดลากาเซตกัปตันทีมรับบทหอกเป้า โทมัสแฟงกุนซือพึ่งพิฆาตพาทีมเลือดหยุดไหลเกมก่อน ด้วยการเสมอกับคริสตัลพาเลซ 0-0 โดยก่อนหน้านั้นแพ้รวดมา 5 นัดติดต่อกันในลีก อีวานโทนี่กองหน้าตัวเก่งที่เจ็บน่อง และไม่ได้ลงสนามใน 2 นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีก จะต้องลุ้นความฟิตอย่างหนัก โอกาสมีอยู่ที่ 50-50 ทาริก โฟซูเฮนรี่ มาเทียส ยอร์เกนเซน และคริสเตียน อิริกเซน ไม่น่าจะลงสนามได้ทั้งหมด เนื่องจากมีปัญหาเรื่องความฟิตนั่นเอง ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซนอล 4-2-3-1 เอรานแรมเดล เซดริก ซัวเรส เบนไวท์ กาเบรียล มาเกาเยส เคียรันเทียนี่ โทมัส ปาเต กานิชาก้า บูคาโย ซาก้า มาติน โอเดการ์ด เอมิล สมิธโร อเลซองเดลากาเซต ผู้จัดการทีม มิเกล อาร์เตต้า เบรนท์ฟอร์ด 3-5-2 ดาวิด รายา คริสโตเฟอร์ เอเยอร์ ปอนตุส ยานสัน อีธาน พินนอก เซจี้ กายอส มาเทียส เยนเซน คริสเตียน นอร์การ์ด วิตาลี ยาเนล ริโค เฮนรี่ บียอง เอมเบลโม โยอาเน่วิซ่าผู้จัดการทีมโทมัสแฟรงค์ผู้ตัดสินจนทานมอสผลการพบกัน 5 นัดหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดชนะอาร์เซนอล 2-0 อาร์เซนอลชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 เบรนท์ฟอร์ดแพ้อาร์เซนอล 0-1 อาร์เซนอลเสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 อาร์เซนอลชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ผลงาน 5 นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะวูฟแฮมป์ตัน 1-0 เสมอเบอร์ลี่ 0-0 แพ้ลิเวอร์พูล 0-2 เสมอลิเวอร์พูล 0-0 แพ้ฟอเรสต์ 0-1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 แพ้แมนซิตี้ 0-2 แพ้เอเวอร์ตัน 1-4 แพ้วูฟแฮมป์ตัน 1-2 แพ้แมนยูไนเต็ด 1-3 ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเราการันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย